นะครับท่านมาในช่วงของวิกฤตของประเทศที่หนักเหมือนกับทั่วโลกก็คือวิกฤตของโควิด -19 นะครับแต่ขณะเดียวกัน หลังจากโควิด -19 ท่านเป็นผู้นำ ที่มาปลดล็อกกัญชาอย่างแท้จริง แล้วสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะไม่ทราบนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับ อนุทินชาญวีรกุลท่านเป็นศิลปิน ถ้าเป็นนักดนตรีด้วยนะครับเดี๋ยวจะพิสูจน์นะครับสมัยเสียงตบมือนะครับจะพิสูจน์จาก บทเพลงที่จะเล่นนะครับ แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ข้าจมอยู่ในภวังค์ เรไรเสียงไพรแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจ เอาใจและกาย ออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรักในคืนที่แสงจันทร์ เอาความฝันใฝ่สิ่ง เราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายการเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลา เอาใจและ ออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน เอาความฝันใฝ่สิ่ง เราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายการเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลา เธอในนิทรา
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ จะบอกว่าเป็นพิธีเปิดงานที่สุดเซอร์ไพรส์มากๆ ถ้าใครคิดว่าเซอร์ไพรส์สุดๆปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าท่านประธานของเราจะมี ความสามารถในการเล่นนะฮะ
โอ้ พี่ไข่มอบของที่ระลึกให้ท่านอนุทินด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
นี่เป็นน้ำดื่มตรามาลีฮวนน่า
วันนี้ที่ได้ร่วมเล่นดนตรีกับท่านอนุทินนะคะ
จะสังเกตนะครับผู้นำระดับโลกในอดีต ล้วนแล้วแต่ เป็นคนศิลปะทั้งสิ้น หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช คนระดับโลก ทุกคนล้วนแล้วแต่ทำศิลปะได้อย่างประณีตมากไม่ว่าจะเป็นสีน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเพลงเรื่องเปียโนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เล่นไวโอลินได้อย่างงดงามเพราะไพเราะ นี่คือคุณสมบัติของคนที่เป็นผู้นำระดับโลกไม่ใช่ระดับประเทศไทย ต้องขอบพระคุณมากที่ หนึ่งนอกจากท่านเป็นคนที่เรียกว่ามาในช่วงที่เป็นวิกฤตของโรคระบาดโควิด -19 ขณะเดียวกัน 2 ท่านสร้างความหวังในสตาร์ทอัพกับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่คือการปลดล็อกกัญชา ท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกุล ท่านในอยู่สองด่านในเหรียญสองด้านด้านหนึ่งก็คือต้องต้านวัคซีนต้องต้านโควิด -19 ขณะเดียวกันก็สร้างพืชเศรษฐกิจที่ต้องฟื้นฟูประเทศที่เกิดจากโรคระบาดโควิด -19 สองการที่ท่านใช้ music marketing เข้ากับ เป็นการปลอบประโลมคนใช่หรือไม่ และครั้งนี้เป็นการที่ใช้กัญชาโดยกรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกและห้างของพาราไดซ์พาร์คหรือ MBK เอาพืชเศรษฐกิจขึ้นมาบนห้าง นั่นคือการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนักธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ ท่านใช้เสียงเพลงท่านเสมือนบอกว่าปลอบประโลมของคนในช่วงของโควิด -19 และให้ความหวังของประเทศด้วยพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ กัญชากัญชงในทางเลือก นะครับ
ถามพี่นกค่ะ ในฐานะผู้จัดงานในวันนี้ค่ะ ความสำเร็จในวันนี้ค่ะ
ต้องขอบพระคุณทางกรมการแพทย์ ทางแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะฮะขอบคุณไปยัง เครือข่ายผู้ประกอบการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า คุณหมอแพทย์แผนไทยทุกๆคนที่ให้ความสำคัญกับงานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหมายถึงตั้งแต่ผู้ปลูก ผู้ผลิตไปจนถึงสถาบันต่างให้ความสนใจกับงานนี้และทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จนะฮะต้องกราบขอบคุณท่านรองนายก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนี่คือครั้งแรกของศูนย์การค้าที่ทำให้กัญชา มีเส้นทางที่ถูกต้องอย่างไรจะนำไปบริโภคให้เกิดประโยชน์อย่างไรกับผู้บริโภคทั้งหมดสามารถที่จะมาดูได้วันนี้ฮะ ที่งาน ครบเครื่องเรื่องกัญชาและเสน่ห์สมุนไพรไทยครับผม
สำหรับเซอร์ไพรส์โชว์ในวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะได้รับความตอบรับที่ดีมากแล้วเซอร์ไพรส์มากอะ
จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะต้องขอบคุณพี่ไข่มาลีฮวนน่า
ครับผม
นะครับเพราะว่าจริงๆผมไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าท่านรองนายกท่านสามารถเล่นเปียโนได้แล้วก็ขับร้องได้เป็นเพราะว่าครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเคยมีการร่วมกัน
ครับผม
เล่นดนตรีและร้องเพลงกับพี่ไข่มาลีฮวนน่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ แล้วเราก็จับประเด็นนั้นวันนี้ เมื่องานเปิด มีบทบาทให้ท่านได้เล่นเปียโนนั่นคือสิ่งที่ท่านเมตตาให้พวกเราได้รับฟังความไพเราะจากฝีมือของท่านผมประทับใจครับและผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในงานทั้งหมดมีความรู้สึก ตื้นตันนะฮะทึ่งและก็ประทับใจกับท่านรองนายกมากต้องขอบคุณท่านมากนะครับ
แสดงว่าเป็นครั้งที่สองในการร่วมกันบรรเลงเพลงเหรอคะ
ถูกต้องครับอีกข้อหนึ่งก็คือแสดงเห็นว่าศิลปะต่างส่งทางกันและกันขณะเดียวกันศิลปะมันเป็นเรื่องของความประณีตเรื่องของสุนทรีวันนี้เป็น มันไม่ใช่เรื่องการสร้างภาพแต่เป็นอีกมุมหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านครบเครื่อง ทุกเรื่องเลยหนึ่งมาในช่วงของโควิดสองมาเรื่องของการปลดล็อกกัญชาสาม ท่านเป็นศิลปินด้วยครับขอบพระคุณมากครับที่ท่านเมตตากับพวกผมครับ